สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บสิพามาลงในข้าวโพดเด้อจ้า นี่ลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า ได้ถาดหนึ่งแล้วจ้า มื้อนี้สิลงประมาณ 50 ถาดเด้อจ้าพี่น้อง 50 ถาดที่เราเห็นอยู่นี่ล่ะจ้า ถาดหนึ่งเราก็สิใส่หลุมละ 2 เม็ดเด้อจ้า นี่จ้า เพราะว่าเราสิปลูกหลุมละสองต้นจ้ะ หยอดไป 2 เม็ดจ้ะ หยอดไปจนเต็มถาดพู้นล่ะจ้า หยอดไปเรื่อยๆ จ้า เฮ็ดซอยกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดหลายคนจ้า พี้จ้า เป็นตาม่วนบ่จ้า มาเด้อจ้า มาเฮ็ดซอยกันจ้า ทีมงานเข้มแข็งจ้า อันนี้ <laughs> ไปไสก็ซอยกันจ้า ลงในข้าวโพดแล้วแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกินสู่กันกินเด้อจ้า อันนี้ปิ้งปลาจ้า วิถีชีวิตบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะจ้า ปิ้งปลาแล้วแล้วก็มาตำบักหุ่งจ้า ใส่อีปูดองนำจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ตำบักหุ่งยั่วๆ เลยจ้า น้ำลายไหล โรยเม็ดกระถินลงไปจ้า ตำแล้วแล้ว พุ้นนะจ้า เอ้ย มาเด้อจ้า บัดกินละจ้าบัดนี้ มาซุมกันจ้า เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็กินข้าวซุมกันจ้า วิถีชีวิตบ้านเราจ้า ได้ตำบักหุ่ง ตำซั่ว เกาเหลาตีนไก่จ้า ปิ้งปลา ไข่นึ่งจ้า แคบหมู นี่จ้า แนวกินบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะจ้า บ่มีหยังหลายจ้า อยู่ง่ายกินง่ายจ้า แนวกินกะบ้านบ้านเรา กินซุมกันกะแซ่บคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง กินหลายคนจ้า ลงแล้วแล้วก็เอามาเรียงแบบนี้จ้า แล้วก็รดน้ำจ้า ไปแล้วเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดี